ยุคนี้นะลูกมันเป็นยุค New Age ยุค New Age ยุคพลังงาน ทุกอย่างในโลกนี้เป็นพลังงาน ตัวเราเป็นพลังงาน เงินเป็นพลังงาน รถราบ้านช่อง ความสำเร็จเป็นพลังงาน ทุกอย่างในโลกนี้เป็นพลังงาน จริงอะทั้งหมดเป็นพลังงานอยู่แล้วใช่ไหม แต่ที่เรียกว่าเป็นยุคแห่งพลังงานความหมายคือ เป็นยุคแห่งการเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานค่ะ เมื่อก่อนเราไม่มีความรู้เพื่อพวกนี้ใช่ไหม มันไม่ได้มีองค์ความรู้พวกนี้มาแนะนำมาแบ่งปันให้พวกเราฟรีๆเหมือนยุคนี้ ซึ่งยุคนี้เป็นยุคออนไลน์มันเข้าถึงง่าย ถูกไหม คราวนี้พอเรารู้แบบนี้ ให้เรารู้ว่าถ้าเราจะเรียนรู้ ที่จะสร้างชีวิต ถ้าเราอยากจะได้ผลลัพธ์ในชีวิตใหม่ ให้เราเปิดใจเรียนวิชากฎแรงดึงดูด และเรียนวิชาเกี่ยวกับพลังงาน ถ้าเรารู้แบบนี้แล้ว ทีนี้ถ้าเรารู้เรื่องของ กฎแห่งพลังงานกฎแรงดึงดูดเรารู้ว่าเราอยู่ภายใต้พลังงานบางอย่าง แล้วเราก็รู้ว่าการที่อย่างอย่างหนึ่งจะมาแมทช์กันมันคือการแมทช์พลังงาน สมมุติว่าหนูจะเป็นคนที่ดึงดูดเงิน1 ล้านบาท ถ้าหนูใช้แรงในการลงมือทำงาน ใช้เวลาในการทำงาน อย่างเดียวเลย อาจจะใช้เวลาทั้งชีวิต ถึงจะมี1 ล้าน ดึงดูด1 ล้าน แต่ถ้าหนูเข้าใจในเรื่องของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด หนูอาจจะใช้เวลาแค่1 ปี หรือ1 เดือน หรือ1 วัน หรือ1 ชั่วโมง เป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ เก็ตไหมคะ เก็ตพิมพ์ตอง8มารัวๆให้แม่เห็นก่อน